คุณรู้หรือไม่ทำไมท้องผู้หญิงตั้งครรภ์ถึงระเบิด ลาดาเป็นไรมาเนี่ย อึ้งกันทำไมอะเรียกรถพยาบาลมาช่วยหน่อยสิ
ได้ได้เดี๋ยวผมเรียกเอง
หมอครับเด็กในท้องเป็นยังไงบ้างครับ
เด็กเสียแล้วค่ะ ส่วนคุณแม่ปลอดภัยดี ถือว่ายังโชคดีนะคะ
แล้วทำไมอยู่ๆท้องระเบิดได้ครับ
เดิมคนไข้เนี่ยท้องแรกผ่าคลอดค่ะ แล้วก็เวลาไม่ถึงหนึ่งปีแต่มีท้องที่สองแล้ว แผลเดิมยังไม่หาย ก็เลยแผลปริแล้วก็ท้องระเบิดค่ะ
ในอนาคตเมียผมไม่สามารถมีลูกได้อีกไหมครับหมอ
ภรรยาของคุณเนี่ยไม่สามารถมีลูกได้อีกแล้วนะคะ หมอขอตัวก่อนนะคะ
ทำไม การผ่าคลอดมันน่ากลัวขนาดนี้ ที่รัก ถ้าหนูท้องอ่ะพี่ว่าหนูคลอดธรรมชาติดีกว่านะ
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ขอทางหน่อยค่ะ ขอทางหน่อยค่ะ ขอโทษนะคะ
ขอโทษนะครับ เขาเป็นอะไรอะครับ
พอดีว่าระหว่างการคลอดธรรมชาติค่ะ เธอได้ออกแรงเบ่งมากเกินไป จึงทำให้เส้นเลือดฝอยบนใบหน้าแตกเล็กน้อยค่ะ เคสนี้ถือว่ายังไม่รุนแรงนะคะ ขอตัวก่อนค่ะ
นี่ยังไม่รุนแรงเหรอวะเนี่ย คลอดธรรมชาติก็น่ากลัวกว่าเนี่ย ที่รัก หนูว่า คลอดธรรมชาติหรือว่าผ่าคลอดดีอะ
ใจเย็นๆนะคะ หายใจเข้าลึกๆค่ะคนไข้
หมอเมื่อไหร่จะฉีดยาชาให้ฉันเนี่ย
ต้องรอปากมดลูกเปิดถึงสามเซนก่อนนะคะ ถึงจะฉีดยาได้ค่ะ
แต่ว่าฉันไม่ไหวแล้วค่ะหมอ
หายใจเข้าลึกๆนะคะ
เพื่อป้องกันไม่ให้ทารกติดในช่องคลอด คลอดออกมาแล้วใช่ไหมคะหมอหมอมักจะทำการกรีดบริเวณด้านข้าง
ตอนนี้ปากมดลูกคุณฉีกไปถึงทวารหนักเลยค่ะ ต้องรีบเย็บก่อนค่ะ ใจเย็นๆนะคะ หายใจเข้าลึกๆค่ะคนไข้
แม้ว่าการผ่าตัดจะไม่เจ็บ
อดทนหน่อยนะคะ
หมอคะพอก่อนได้ไหมคะฉันไม่ไหวแล้วค่ะแต่การกดมดลูกที่เกิดขึ้นทำให้ผู้ป่วยนั้นรู้สึกเจ็บมาก
อดทนหน่อยค่ะคนไข้ การกดน้ำคร่ำออกมาต้องใช้เวลา สามสิบ นาทีเลยนะคะ มาค่ะ อดทนหน่อยนะคะ มาค่ะ อดทนหน่อยนะคะ
เฮ้ย ลูกไหนน่ารักมากเลยอ่ะ
การคลอดธรรมชาติทำให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานควบคุมยากขึ้น เดี๋ยวหนูขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ไหน
อันนี้อะไร
นี่โตขนาดนี้ไม่อายตัวเองบ้างเหรอรีบไปดิ
ปัสสาวะรั่วกลายเป็นเรื่องธรรมดาแม้แต่เรื่องมดลูกย้อย
นี่ หนูทำบ้าอะไรของหนูอะ
พี่พาหนูส่งโรงพยาบาลหน่อยได้ไหมอะ ไม่ไหวแล้ว กล้ามเนื้ออุ้มเชิงกรานไม่สามารถย้อนกลับมาได้
ไปทำอะไรมา ทำไมหลวมอ่ะ
อาจคงอยู่กับเราไปตลอดชีวิต ก็คลอดลูกให้พี่ไง ประจำเดือนก็มาไม่ปกติ พี่แพทไปซื้อผ้าอนามัยให้หนูหน่อยสิ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ประจำเดือนมาหลายสิบวันจนทำให้ฉันกลายเป็นโรคโลหิตจางรุนแรงอาจเป็นมะเร็ง
เสียใจด้วยนะคะ คุณเป็นมะเร็งค่ะ
ที่รัก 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 หนูเป็นอะไร
ความเจ็บปวดพวกนั้นน่ะแม่หนูผ่านมาได้ยังไงเนี่ย มีคำหนึ่งที่เขาเคยบอกว่าถ้าผู้หญิงมีลูกให้คุณคุณจะเป็นหนี้เธอไปตลอดชีวิต
นี่ หนูไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พี่จะดูแลหนูให้ดีที่สุดเลย